มามีสุขสบายออด
อ๋อเพิ่งมาจากโรงพยาบาลมันมีก็ไปโรงพยาบาลไทยเหรอ
มามีสุขสบายออด
อ๋อ ฮะ
ช่วยก็มา
อ๋อเหรอ
ป่วยเอก
เป็นอีกแล้ว
ให้ลูกไปเรียนหมออะไรงั้นอยู่กับอยู่ที่บ้าน
แพทย์กัดคอนะ
พรุ่งนี้เวลาเขาไปเขานอนที่ไหน
สละ สละ
ลวกปากนะ
มันมีอายุผลมาน
พริกไทย
หกปัน
หกสิบห้า
อืมหกสิบ
เป็นพี่พี่ลิน แต่เขาตัวเล็กไงดู คนจีน
หกสิบห้าก็เดินยอกยอกยักแยกแล้วนะ
เขาเสียครับพี่บอกเขาผู้หญิงเขาโดนลูกดูดเอาแคลเซียมไปหมดเลย ขอนิดหนึ่งนะ คอนเทนต์
คือน้ำถั่วงอกอีกไหมคะ พี่เอายังไง
อ่า
อ๋อเนยบองส้มสุดานี่มึงมวยเตียดเช้า
ว้าว ปลาท่องโก อืม สุดยอดไปเลย อร่อยมาก น้ำตาลสองช้อน
ป้อนนะ
เพิ่มอีกช้อนหนึ่ง เกือบสาม สามครึ่ง
ฉันเนี่ยฉันจะไม่ยอมแก่นะ
อะไรนะ
ช่วงบน
พี่จ๋ายังไงนะ
ช่วงคอลงมา
หืม
แต่หน้าอาจจะแก่หน้าผมอาจจะแก่แต่ช่วงล่างลงมาจะแบบว่าไม่รุ่นแต่แข็งแรง หน้าอาจจะเหี่ยว แต่ร่างกายจะไม่เหี่ยว
หน้าก็ไป โบท็อกเอาพี่ เต่งตึง ไม่แก่อยู่แล้วคนสมัยนี้ขอให้มีตังค์ อืม
ไหนลองใส่พริกไทยสิ
มันหอมพี่
ที่สั่งเบิ้ลครับ
ฮะ ทำไม
เบิ้ล
ก็กินเส้นไม่หมด
ยังไม่ได้กินเลย
แบ่งมาให้แบ่งมาให้ดิ
<coughs> ไม่แบ่งอ่ะ
พี่เอาเพิ่มมา
เอา
เอาเอาเส้นอย่างเดียว <laughs> อ่ะ พี่เอาแบบแห้งไหม
ไม่เอาละ
มีบ้างไม่รู้
มีแบบแห้งเขาก็ไม่ต้องใส่น้ำไง
อืม
จะเอาครึ่งถ้วยก็น่าเกลียด
ก็กินกับอันนี้
เอาเต้นน้อยไงพี่สาม
มันพี่ลองเอาแล้วเรื่องมึง
ออกกล
ใช่
มันอิ่มอยู่นะแต่พอควร
กินคอนเทนต์
อืม
คอนเทนต์
ฮะ
กินคอนเทนต์
งงไป
วันเราไม่มีวันเราไม่ดีเราต้องกินถั่วงอกลวก
เอาปลาต้องโกมากินดีกว่าป่ะ
นี่พี่
เขา
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เขาเขาพูดคุยกับครอบครัวเขาก็พูดจีน
อืม
ลูกสุดทองนั่นน่ะ
ครับ
อืม
คนเล็ก
ลูกคนเล็ก
มันฉุนพริกไทย
อืม
เราบอกว่าเราเอาเนื้อแล้วก็ลูกลูกชิ้นหมู
ใช่ใช่เหรอ
อ๋อ ลูกชิ้นอยู่ไหนอันนี้เหรอ
อืมใช่
เหมือนเป็นมือสับเลยอ่ะ
หมูเบี้ยน้องที่น้องบอกหมูเบี้ยเข้าใจปะ
อืม
เขาเข้าใจเอาเอาเนื้อที่ไม่เหนียวมาทำนะพี่ทำนะ เนื้อที่ไม่เหนียวนะพี่วิง
มันเขามีวิธีหมักเขา คนที่โน่นเหมือนกันเนาะก็หมักเนาะ อันนี้เนื้อไอ้เนื้อขานะ อะไรนะเขาเรียกว่าเนื้อเขาเนื้อขาเนื้อน่องนะ
น่องอร่อย
เนื้ออันไหนอร่อยสุดพี่ สะโพกหรือว่าไหล่หรือว่าตรงไหนสุดอร่อยสุด ที่พี่รู้อะ
เนื้อหนอก
เนื้อหนังอะ
เนื้อหนอกตรงหลัง แต่ต้องวัวตัวที่มันก็แล้วแต่ตัวนะ ต้องเนื้อวัวที่เลี้ยงธรรมชาตินะอร่อย
เอาแบบเอาแบบทั่วไปอะส่วนไหนอร่อยสุด
แต่ถ้าเลี้ยง ฮะ
เอาแบบทั่วไปอะส่วนไหนอร่อยสุด
ก็พี่ก็ว่าเนื้อหนอกอร่อย
ไม่ใช่เนื้อหนังมันเดินเยอะแล้วมันมันแข็ง
ตรงนี้นะ
มันไม่เหนียว
ตรงนี้หนอก
<laughs> อ๋อตรงอ๋อหนัง
เออหนอกคอ โหนกเขาเรียกโหนกโหนกคอ
อือหืออือหือ
มันจะไม่เหนียวนะพี่สาม
อืม มันก็แล้วแต่เนื้อนะมันวัวมันมีสองประเภทว่าเลี้ยงแบบไหนเลี้ยงแบบกินอาหารอยู่เฉยๆ มันก็ไขไขมันเยอะมันก็หนอก ไขมันเยอะอันนั้นนะก็เลี้ยงธรรมชาติไงมันจะไม่มีไขมันมันจะอร่อย มันมีวิธีการเลี้ยง
โอมากาเสะเนื้อตัวนี้เป็นวัวที่เราพาออกกำลังกายทุกวัน <laughs> กินอาหารออร์แกนิก
ก็เนื้อเนื้อยุโรปอะ
<laughs> ขอเล่าให้
เนื้อยุโรปเขาก็จะเนื้อเนื้อที่วัวไม่ออกกำลังกาย
<laughs> โอมากาเสะ อยู่แต่กับที่ก็กินอาหารอย่างเดียวเนาะ
แล้วที่เขาพูดมานะเนื้อพวกนี้ เนื้อที่แพงๆไม่ใช่ว่าจะดีนะเนื้อยุโรปเนี่ย เนื้อที่ วัวกินแล้วนอนกินแล้วนอนแล้วเนื้อเนื้อมันจะมีไขมันแทรก
อือหือ
ไขมันแทรกหมายถึงว่างูวัวเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีนะมีไขมันเยอะกล้ามเนื้อมันไม่ดีแล้วแต่มันถูกปากคนกินแล้วมันเปื่อยในปากอืม
ใช่มันผสมเนื้อ <coughs> ของแซ่บ
มันละลายในปากไงแต่แต่จริงๆแล้วเนื้อละลายในปากมันไม่ใช่ว่าเนื้อดี
อ่า คนชอบ
น้ำมันเยอะ แล้วไขมันเยอะ
เนื้อดีคือเนื้อ ถ้าเอาคุณภาพและเนื้อดีเนี่ยคือเนื้อที่ วัวกินอาหารว่ากินพืชกินอะไรออกกำลังกายดีมันก็เดินตามทุ่งนาตามอะไรมันก็เซลล์มันอะ เซลล์มันจะดี ก็เหมือนวัววัวไอ หมูขุนหมูขุนคือกิน กินแล้วก็นอนกินแล้วแล้วคอกับหมูปล่อยเลี้ยง ขึ้นพวกเลี้ยงสัตว์พวกเนี้ย ขึ้นขึ้นอยู่กับอาหารมันนะวัวเนี่ยว่าจะมันจะมีประโยชน์มากหรือน้อยอะ มันกินอาหารอะไรเข้าไปมันก็จะบำรุงส่วนนั้นนะ อืม
ทุกเรื่อง